ดูครับ คุณทีเสียไป ดูนายใครตีครับ เขย่าเขย่าตีขวามาซ้ายคืน นี่ครับแดงดีเซลเล็กน้ำเงินข้อแก่เสียบขวามา ดีเซลเล็กโดนแข้งขวาของพ่อแก่คืนครับ นี่ครับ เสียบซ้ายมาแต่ว่าโดนแข้งขวาพ่อแก่คืนครับขวาไปครับดีเซลเล็ก จิ้มหมัดขวา ดูครับ วางขวาไปดีเซลเล็กเสียบขวามาพ่อแก่ รัดไว้แม่ พ่อแก่ครับแกเทไปเลยครับ เอาแข้งขวาไปดีเซลเล็กขวามาดีเซลเล็กเสียบขวาไปพ่อแก่ เสียบขวามาดีเซลเล็ก บิดแล้วตีซ้ายมาดีเซลเล็ก พ่อแก่ตีขวาคืน ตีซ้ายมาดีเซลเล็ก นี่ครับวางซ้ายหน้าไปซ้ายหน้าไปพ่อแก่แม่นะครับดันเททิ้งไปเบรกไว้ได้ครับ เอาขวามาขวาไปเสียบขวาคืน ซ้ายมาดีเซลเล็กพ่อแก่เสียบซ้ายคืนพ่อแก่ตีขวาดีเซลเล็กตีขวาครับ หมัดขวามาดีเซลเล็ก พ่อแก่เสียบซ้าย บิดลงมาแม่ ลูกนี้ครับ พ่อแก่แกบิดแล้วก็เสียบขวาไปครับ ดูครับ สาดไปนี่ครับเสน่ห์ของมวยเด็ก แดงดีเซลเล็กน้ำเงินพ่อแก่ครับ ของใครจะแน่กว่ากันครับมาครับ โอ้โหครับนี่ครับ เสียบมา ขวาคืน ดีเซเล็กเสียบขวาบัดขวามาพ่อแก่ ดูครับ ซ้ายไป นี่ครับ แล้วก็เหน็บด้วยขวาครับ วางซ้ายหน้ามาพ่อแก่ วางขวาคืนดีเซลเล็กขวามาดีเซลเล็ก โอ้โหนี่ครับ ซ้ายไปพ่อแก่ ศอกขวามาวางขวามาดีเซลเล็กวางแข้งขวาขวาไปดีเซลเล็ก เหน็บด้วยขวา อ้าว 1-1นี่ครับ นี่ครับโอ้โหแลกกัน วางขวาไปดีเซลเล็กหมัดขวามาพ่อแก่ นี่ครับ กอดไว้เลยครับ นี่ครับไม่มีท้อครับเจ้าพ่อแก่ครับ โดนหมัดไปทีหนึ่ง ปีเล่งกองรัวสัญญาณยกสุดท้ายครับ ที่แดงนะครับ ดีเซลเล็กอาศึกมวยไทยเอาชนะไปด้วยคะแนน นี่ครับคุณตามาแล้วครับไมเคิล